อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆห้องป .หนึ่งทับหนึ่ง นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เรามาเจอกันในวิชาการงานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องหนูมีของใช้กันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากเรื่องของใช้ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไรคะนักเรียนอ่านะคะก็คือของที่เราใช้คนเดียวนะคะ ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะคะ ซึ่งของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ เช่นอะไรบ้างคะอ่าเก่งมากเลยนะคะ เช่น เครื่องนอนนะคะ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว กระเป๋านักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของเครื่องนอนกันก่อนนะคะนักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย เครื่องนอน มีไว้สำหรับทำอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องเลยค่ะ มีไว้สำหรับ การนอนหลับพักผ่อนของเรานะคะ ซึ่งเครื่องนอนนะคะจะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ประกอบด้วยหมอนนะคะ มุ้ง ที่นอนนะคะ ผ้าห่มอ่าซึ่งเครื่องนอนของเรานะคะ เมื่อเรานอนแล้วนะคะ ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเราจะต้องทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องจัดเก็บที่นอนให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ และจะต้องรักษาความสะอาดของที่นอนอยู่เสมอด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนของการจัดเก็บที่นอนกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราลุกขึ้นจากที่นอนในการตื่นนอนตอนเช้านะคะ ถ้ามีมุ้งเราควรเก็บมุ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วปัดฝุ่นบนที่นอน ต่อไปขั้นตอนที่สองให้นักเรียนดึงผ้าปูที่นอนนะคะ ให้ตึงเรียบเลยนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ให้วางหมอนไว้ด้านบนหัวของที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้เราพับผ้าห่มและวางไว้ปลายที่นอนนะคะ ถ้าที่นอนของนักเรียนสามารถพับเก็บเก็บได้นะคะ เช่น มีเสื่อฟูกนะคะ ให้พับเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพับผ้าห่มวางไว้ด้านบน และวางหมอนไว้บนสุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีนิทานการเก็บที่นอนของน้องมะลิมาให้นักเรียนดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนมะลิเก็บที่นอนเป็นแล้ว
มะลิตื่นได้แล้วลูกตื่นแล้วคนเก่ง
มะลิพรุ่งนี้มะลิต้องเก็บที่นอนเองนะจ๊ะได้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ
ต้องได้สิคะทำไมไม่รู้ล่ะ
ก็มะลิไม่เคยเก็บค่ะ
มะลิดูวิธีเก็บที่นอนและพับผ้าห่มจากพ่อนะคุณพ่อจะทำให้ดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะสอนให้มะลิทำแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
มะลิตื่นเร็วเข้าห้องน้ำแต่งตัวกันนะเร็วเร็วเร็ว มะลิเก็บที่นอนกันก่อนจ้ะเร็ว มาพับผ้าห่มกัน อีกมือหนึ่งจับชายนี่ไว้ ส่วนแม่ก็จะจับอีกด้านหนึ่งไว้กางแขนที่จับผ้าให้สุดแขนเลย เดินถอยหลังไปจนกว่าผ้าจะตึง เดินมาหาแม่เอาชายผ้ามาชนกันกับแม่ อ่ะมือนี้จับมุมผ้าด้านที่ถูกพับนะอีกมือหนึ่งจับด้านที่เป็นมุมผ้าสองชิ้นแล้วเดินถอยหลังไปเหมือนเดิม
โอ้
ทำเหมือนเดิมนะ
อืม
เก่งมากพับผ้าห่มเสร็จแล้วมะลิพับผ้าเป็นแล้วเย้
เย้
ทีนี้ไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียน
โอ้โห เรียบร้อยดีจังเลยเก่งมาก
คุณแม่คะที่เราไม่ต้องพับผ้าเก็บที่นอนให้เรียบๆก็ได้ตอนนี้มันยุ่งอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวก็นอนอีก นี่ไงนอนได้นอนได้
ได้พรุ่งนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้ราตรีสวัสดิ์จ้ะแม่ปิดไฟแล้วนะ
ค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
มะลิตื่นได้แล้ว
วันนี้ไม่ต้องเก็บที่นอนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะวันนี้ไม่ต้องเก็บ
เย้
เพราะว่าเราจะซักผ้าปูที่นอนผ้าห่มปลอกหมอนเพราะฉะนั้นรื้อออกมาให้หมด ช่วยกันถือไปซักนะคะ การปูที่นอนนะมะลิต้องปูให้ตึงให้เรียบที่สุด
เรียบแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่เรียบแล้วเหรอต้องเรียบตึงขนาดที่ว่าโยนเหรียญลงไปแล้วเหรียญกระเด้งขึ้นมาได้เลย
โหเหรอคะโยนเหรียญโยนเหรียญ
<laughs> สงสัยต้องปูใหม่แล้ว เอ้า ช่วยกันดึงให้ตึงๆนะ
ตึงหรือยังคะคุณแม่
เรามาพิสูจน์ความตึงของผ้าปูเตียงกัน
เย้เราทำได้แล้ว
เย้เราทำได้แล้ว
ดีใจอะไรกันจ๊ะแม่ลูก
คุณพ่อดูสิคะมาลีกับคุณแม่ช่วยกันปูที่นอนตึงเป๊ะจนเหรียญเด้งดึงเลย
เก่งมาก อุตส่าห์ปูอย่างดี เพราะฉะนั้นทุกๆวันที่ตื่นนอน เราต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
แต่คุณแม่ต้องช่วยนะคะมาลียังพับผ้าห่มเองไม่เป็น
ได้เลย อีกไม่นานทำเองคนเดียวได้แล้ว มะลิเป็นคนที่มีความพยายามอยู่แล้วนี่นา
การเก็บที่นอนทุกวัน นอกจากจะทำให้ห้องดูสะอาดน่านอนแล้ว ยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นสะสมความสำเร็จในทุกๆเช้าด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าคะนักเรียน สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ การจัดเก็บที่นอนของนักเรียนนะคะ และอย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ชมกันในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะ ในส่วนของการถ่ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนสามารถถ่ายได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถส่งคุณครูมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ